ใน EP นี้นะครับผมจะมาแนะนำเมาส์ตัวหนึ่งครับที่เป็นที่ยอดนิยมสำหรับหลายๆคนเลยนะครับ MX Master 3S Wireless Mouse เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับ ตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาอย่างดีเลยเพื่อความสะดวกให้กับการทำงานของเราเราทำงานได้แบบลื่นไหลมากที่สุด ตัวนี้นะครับได้รับการออกแบบภายใต้หลัก ergonomic รองรับไปกับฝ่ามือและนิ้วได้เป็นอย่างดี ช่วยลดอาการเมื่อยล้าจากการทำงานที่ยาวนานทั้งวันได้นะออกแบบให้สำหรับคนที่ใช้งานมือขวาเป็นหลักเลยนะซ้ายเนี่ยอาจต้องไปใช้ทรง balance ซะมากกว่า ส่วนด้านการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนาเพิ่มขึ้น เราจะสามารถใช้งานแบบมีสายไร้สายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ USB dongle นะครับแล้วก็แบบ Bluetooth ที่เจ้าตัว MX Master เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ถึง 3 อุปกรณ์เลย สะดวกสบายสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ในการใช้งานหลายเครื่อง เช่นแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ของเราบางทีเราอาจจะอยากใช้เมาส์ตัวเดียวเนาะเราก็สามารถกดสลับได้ทันทีเลย ส่วนเรื่องแบตของเจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชาร์จเพียงครั้งเดียวนะครับแบบชาร์จเต็มๆเลย สามารถใช้งานได้นานถึง 70 วันเลยทีเดียว ถ้าเราอยากจะชาร์จแบบด่วนๆก็เสียบชาร์จเพียง 1 นาทีเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 3 ชั่วโมงเลย ก็เรียกว่าสะดวกสบายครับใครที่ใช้งานจนเพลินแล้วแบตหมดเนี่ยเสียบชาร์จไปสักแป๊บหนึ่งเดินไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถกลับมาใช้งานได้ต่อเนื่องแล้วออกแบบมาสำหรับคนทำงานแบบสุดๆเลย เรามาดูด้านปุ่มกดกันบ้างดีกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำมาเพื่อตอบสนองการทำงานเขามีให้ทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันเพื่อให้เราเนี่ยสามารถไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือว่าใครจะ custom เป็นอะไรก็ได้ ผมว่ามันดีมากๆ นอกจากตัวคลิกแล้วนะที่มีทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็ตัว scroll เมาส์ตรงกลางที่เป็นอันหลักเขาก็ยังมีตัว scroll ที่เป็นแนวนอนก็มีปุ่มที่อยู่ตรงนิ้วโป้งทางด้านซ้ายมาให้ด้วยนะครบเครื่องสุดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับแล้วถ้าเราเซตเรารู้สึกว่าปุ่มนี้แหละมันทำให้เราใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นมันจะทำให้งานของเราเนี่ยมันลื่นไหลสุดๆเลย ส่วนด้านสเปคของเจ้าตัวนี้เซนเซอร์ของเขาเนี่ยใช้ตัวท็อปอย่าง Dark Field เลยเป็นเซนเซอร์ optical ตัวท็อปจากแบรนด์ Logitech ที่สามารถใช้งานได้ทุกพื้นผิวเลยค่า DPI ที่มากที่สุดถึง 8,000 DPI เลย ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถใช้งานบนกระจกได้อีกด้วย อยากจะพกพาเมาส์นะครับไปทำงานบนโต๊ะอื่นๆนะหายห่วงสำหรับคนที่อยากจะใช้เมาส์ในการทำงาน ส่วนเรื่องราคาของเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าเป็นราคาที่กำลังดีเลยถ้าเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 3,590 บาทเท่านั้น ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mouse MX Master 3S ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับได้ประสบการณ์ในการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้น ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับหรือว่าใครมีคำถามอะไรนะครับอยากให้เรามาชวนคุยกันอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เลยสำหรับ EP นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ